ซ้ายหมด ไม่เขาก็เลยจะมาหาเราเขาก็เลยจะมาหาเรา
คิดถึงยังเลยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเอาเดี๋ยวคนที่เข้ามาใหม่ด้วยขอหวดกันแป๊บ ขอหวดกันรอในห้องก่อนนะครับ เชี่ยเอ้ยบอกแล้วถ้าเราอยู่ไฟแม่ง
หมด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 
มันไปแล้วเนี่ยมันกำลังไฟกันโคตรมันเลย
แต่หัวมา ก็ฝึกยิงหัวกันนะนี่
โอ้ยโอ้
ยิงหัวแม่นๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีคนมาทางซ้ายมีคนมาทางซ้ายไอ้เหี้ย
ตามถ้าเล่นไปไดเซนเตอร์
มีคนมามีคนมา
แอบไฟด้านหน้าเปิดหัวเขาไปก่อน
เอฟดีแม่ง
แอบก่อนแอบก่อน
จะเข้าแคนไปในกลุ่มไลน์เลยครับน้องเบค
แป๊บนึงแป๊บนึงปั๊มยาปั๊มยา
ไม่ครบเพิ่มไปหนึ่ง
เอายัง
เอาทีมถอยมา
แป๊บเพิ่มแสง มาพร้อมหนึ่งสองสาม
เฮ้ยโทษ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
แป๊บ
กูโดนยิงก่อนแป๊บนึง
ไอ้เชี่ยกดยิงเป้าไปสะบัดดูดไปเลย
ไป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 ไม่ต้องมา
อันหนึ่ง
อ่ะมาเอายัง
โอเค มาหนึ่งสองสาม
ขวาขวา เอา
The blue team has scored
อื้อหื อ
ข้างบนมีข้างบน
เฮ้ย
first time.
มีอีกข้างบนมีอีก
ว้าว
แก
กูโดนเข้าหัวเลย
ปอม
Cover me!
เฮ้ย Vintorez ยิงว่าวอยู่เบียร์เชื่อกูวันเนี้ย
ตั้งใจแล้ว
ข้างบนชิดเรามีตัวหนึ่ง
ว้าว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 
Reloading!
พี่ก็ตาย
มาหนึ่งสองสาม
เอายัง
โอ้ไม่แตก
ใช่ใช่เขาไม่มีรถ
กูยิงไม่โดน
ก็มึงยิงไม่โดนกูจะตายได้ไงวะไอเบียร์
แต่มันโดนชุดแรกนะชุดหลังแม่งว้าว
มึงว่าไงวะเออ
มาหนึ่งสองสาม
เอายัง
ข้างล่างเลยข้างล่างเลย
โอ้เอิญกูมึงดูกูยิงดิไม่มีบันทึก damage อะเพื่อนมึงก็คิดดู
ไม่มีบันทึก damage
ว้าวกว่า
กูบอกเลยว่าเมื่อกี้กูท่องพุทธังอรัตนานังใบไม้เด็ด
ใช้ได้นะ ออกมา
โอเค
หูมึงยิงไม่โดนหรอก
มาหนึ่งสองสาม
ไม่พี่ว่าจะเก็บของว่ะ
นี่
โอ้โห มึงก้าวอากาศจานโจ้เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ว่าจะไปเก็บเอารถ
สำนักนี้เรียนมาเหมือนกันสำนักนี้เรียนมา
สำนักเดียวกูเลย สำนักเดียวกูเลย
เลขห้องมาเดี๋ยวส่งให้
เฮ้ย
โอเค
มาหนึ่งสองสาม
เฮีย ยิงเข้า
Clear! Cover me!
อาจารย์โจ
ไปเลยไปเลยเว้ยยิงเข้ากูทุกเม็ดเลยสัตว์
Reloading!
ไม่ดูเป็น
เรา
เรา
ไม่ได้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 วงมันมา
ร้องดังอยู่นะ ที่ร้องดังอยู่นะ
หนึ่งสองสาม
อะไรยัง
ความหิว ก่อน
โอ้
เอาไปถามเม็ดพอ
ยิงไม่โดนเลย
ความหิวกูเป็นเหตุ
ความหิวกูเป็นไง
เฮ้ยเราแชมป์
มาหนึ่งสองสาม
อะไรนะ
มี เดียว
โหยิงไม่โดนเลยหัวนัดเดียวที่เหลือว้าว
ไม่รู้ จะเอาทุกห้องเลยเหรอ ทุกห้องก็เกินไปเปล่า
มาหนึ่งสองสาม
เขาอยู่ห้องเอ้ยระวัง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 เสียวเลยเขาอยู่ชั้นสองเอาเขาเลยก็ได้
ไม่งั้นผมเข้าไปรอในห้องก่อนนะ
ได้
เฮ้ยคุณรีบบอกคุณเนนี่
นั่นแหละห้องนั้นแหละ
อ่า คุณอยากจะคุณอยากโดนหวดอีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาย้ายห้อง
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงแพ้ไม่ใช่เหรอ
โอเคโอเคคุณไปก็ได้นะผมขอโทษ
เขา
หนึ่ง
อะไรนะ
ไปอยู่ห้องไกลสุดตะบัสเขาไปอยู่ห้องไกลสุด
สองสาม
ไม่มีไม่มีไปได้ออกได้ก็ไป
โอ้โหไอ้สัตว์โดดยิง
เรียก
ไอเบียร์ไอเบียร์กูขอตัวหนึ่งกูจะไปเข้าห้อง
คุณรู้จิงโจ้ไอ้
อ่า
ให้เขาดูว่าของจริงเขายิงกันยังไง
ไม่รู้นะครับหูฟังดีเฉยๆนะครับ
ไปดีกว่า
เอางั้นเลยเหรอ
อ่า หัวสามหัวครับ
อะไรนะ
มา
เย็ดลูกทำไมอ่ะฆ่า
เฮ้ยไอเบียร์ทำอะไรอ่ะ ก่อ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ตัวตายทำไม
นะครับ
อะไรไอเบียร์รีก่อเหรอ
ฆ่าตัวตายทำไมอ่ะ
เฮ้ยโหเอิญว่าไงวะรีก่อว่ะ
บ้านนี้ก็ไม่มี
อ้าวคุณไม่ได้
ใจไม่ถึงก็
เราเนี่ย
ให้เลีย
รีก่อน
บนเขาอ่ะ
คุณไม่ได้ให้เลีย
เอออะไรนะ
มี
อ๋อโอเคมาหนึ่งสองสาม
ผมไม่มีเกาะก็ยังทรมานผมเลย
ตีสูง ตีสูงตีสูงแต่สูงตายไปแล้วนะ อะไรอะไร
โอ้
ก็ยิง
อะไรกูสุดจัด
สูงบอกว่าบนเขาแดงมีคนเฮ้ยระวัง
ก็จริงเบียร์11แต่มันเหิมเกริมอ่ะ
กูพูดไปงั้นแหละไอ้เหี้ยมันไม่มีคนจริงๆ
มา หนึ่งสองสาม
มาผมส่งเลขห้องให้แล้วนะ
ใส่ ให้กูตบมือให้มึงเลยว่ะ ตี้มึงจัดการตี้หนึ่งได้กูตบมือให้มึงเลยว่ะแล้วรอดมาสี่คน
โอ้ยเย้
ไอเออร์นี่มะไอเออร์นี่มะ
หัวก็เต็ม ได้เฉย ไม่โดนเลยชุดหลังเมื่อกี้นี้ นะหนึ่งสองสาม
อะไรนะ
โอ้ไอเบียร์มันยิงอะไรของมันวะเนี่ยเฮียหัวจะปวด
เชี่ยกูก็บอกกูยิงไม่โดน
ออนไลน์ขับรถมาตรงโทนี่ได้นะออนไลน์ ไม่เขาวิ่งมานี่อยู่ในวง ตรงบังเกอร์ได้ด้วย แต่ว่ารอวงก่อนก็ได้ยังไม่ต้องรีบ รอดูวงก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาเลย
อุ้ยสัตว์หมวกแตก
มันวิ่งกันจัดวิ่งวนกูยังกับหนังอินเดียไอ้เหี้ย
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
เชี่ยนี่มัน หลักสูตรหลวงพ่อโจ้ นี่หว่า
อุ้ยที่ไปกดว่ากูตีขวาไอ้สัตว์ไม่จะแตกเมื่อกี้
อย่าวิ่ง วิ่งวน วิ่งวนไปปวดประสาทไอ้สัส
ตาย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  เฮ้ยวงบนว่ะไปด้วยกันเลยบนคู่เฮ้ยเขาใส่กันอยู่เขาล้มเขาล้มเขาล้มไปเร็ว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 เอาไรเอาไรขับรถไปเร็วเขาล้มหนึ่งเขาล้มหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอุ้ยไอเบียร์วาร์ป
เอาไปเหี้ยก็เขาชื่อมิกอ่ะมึงเห็นไหมล่ะชื่อมิก
อุ้ย เนี่ยไอ้เบียร์วาร์ป
เอา MY ตาย MY ไม่ใช่ตีเขาตีไม่ใช่ MY
พุทธังนะรัตนานัง ไม่รู้ดิ เมื่อกี้กูเป่าคาถาเลยพูดเรียบร้อยยิงกูไม่เดิน
เขาบวกกันแถว mark เหลืองเขาบวกกันแถว mark เหลือง
หนึ่งสองสาม
อะไรอะ
เฮ้ยหัวบนหัวบนหัวตรงนี้ไอ้เหี้ยอะไรวะ นอนอีกหนึ่งไกลๆอีกหนึ่งไกลๆอีกหนึ่ง
หลวงพ่อเจ้า
สวยหมด
หลวงพ่อเจ้า
หมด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 
มามากลัวจริงแล้วนะสัตว์ขึ้นแล้วนะ
เหลือตัวเดียวเหลือสองคนเหลือสองคน
หนึ่งสองสาม
อะไรอะ
หลวงพ่อเจ้า
โอ้โห
โอ้คุณ Vintorez คุณโดนนวดเหรอ
อะไร
ขอสามเม็ดพอ
โอ้โห
หลวงพ่อโจ้
ที่อะไรวะ
คุณโดนนวดเหรอ
ไอ้เหี้ยหลักสูตรหลวงพ่อโจ้เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเรียนกันมาทั้งสำนักเฟซเลยนี่หว่าเนี่ยกูว่า
อะไรอะ
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ไม่ตายหมวกบินไปแล้วคนด
เฮ้ยตะบาสตะบาส
ู
โอ้
ตะบาสตั้งมุมใหม่เลยปะ
ย ดีนะผมส่งลูกน้องผมไปเจอคุณนะที่แค่ลูกน้อง
ไม่เห็น ไม่หินขวาหินขวา
ลูกน้องยังขนาดนี้ไม่ต้องถามลูกพี่ขนาดไหน
หนึ่งสอง
อะไรอะ
บอกก่อน
สาม
ที่ว่าให้พี่เห็นนะหินหน้าเนี้ย
โดนเมื่อไหร่
ที่ว่าให้พี่เห็นนะเออ
อะไรอะไรครับคุณโดนอะไรคุณชนะ
โอ้โหห่วยไอ้ที่โดนรัว
เอ็มบอกกับไม่มีกูตกเป็นใบไม้เลยเพื่อน
<laughs>
ๆอะไรอะไรอะไร
หนึ่งสองสาม โอ้เกือบตาย117 โอ้ไม่ตายได้ไงวะ
อื ม
เฮ้ย
คนเอาพี่นะจิตบอกนะลูกพี่จะขนาดไหน
อัน
หนึ่งสองสาม
อะไรอะ
ยอง
ไอ้
โอ้โหไม่ตายโอ้ 118ถามจริง
อืม
อะไรวะ
อะไร
หนึ่งสองสาม
อะไรอะ
เงียบ
โอ้โหเดินไหลหลังอีกแล้ว
W ครับ W ครับ
<laughs>
ไม่อยากเล่นก็บอกทีหลังไม่อยากเล่นก็บอก
ทีหลังไม่อยากเล่นก็
หนึ่งสองสาม
มายัง
เจอกู
โอ้โหเข้าหวยแก
เฮ้ยขอบคุณดาวอีก500ดวงด้วยนะ
เฮ้ยไอ้เขา
ได้เล่นหรือ
ครับ
ออก
ยัง
อะไรวะ
ขอบอัตราขอบคุณนะครับ
ก็มาแล้ว
มี
ไอ้เหี้ยทีมงานเข้าห้องทีมงาน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงดิ
พี่โก้แป๊บนึงพี่โก้
2 นาทีเอาเนี่ย2 นาที
มาหนึ่งสองสาม
อะไรยัง
ขอบคุณดาวอีก5วันนี้ส่งให้ที่1,000 ดวงแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้โหไม่ตายใครเข้ามาป๊อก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 เลย
ขอบคุณดาว25ดวงด้วยนะครับ
เขาว่าขอบคุณดาวกันได้ดีวะเนี่ย
ยะ
น่ารักจังเฮ้ย
ออฟออฟก่อนออฟเยียร์ดาวมันโฮม
นี่เรา
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีสมาธิเล่นดักกว่าเดิมอีก
เฮ้ยพวกเราขึ้นพวกเราขึ้น
ไอ้เหี้ยไม่ขนพวกมาคน
อะไรอะ โอ้โหหมอ
เอออันตซินไม่จ่ายนะพี่หัวแตกรอบเนี้ย
อ้วมเลยเหรอ่ะอ้วมเลยเหรอ
เอามามี่กันเอามี่กันเอามามี่กัน
ไม่ห่วงจริงไม่ได้แค่กี่ตัวเอง6ตัวเองมาดิ
พี่โป๊กเปลี่ยนด้วยนะพี่ มัมมี่เลยนะพี่เอาแก๊งมัมมี่
ตอนนั้น ใจหนึ่งพี่ก็แบบ
แล้วก็เอาแก๊งมัมมี่เมื่อกี้พี่แผนอะไรของพี่วะพี่รอบคอบ
ให้ความว่าขอบคุณดาว20ดวงนะพี่พลอยนะครับผม
เฮ้ยตานี้ขอเน้นหน่อยนะครับคุณ Vintorez ครับตานี้เน้น
เฮ้ย
Nice shot!
นะพี่โป๊กขอเน้นๆนะรอบเนี้ยแม่งมาโดนป๊อกป๊อกพี่หยาม
จัดไป
โดนหยาม
ตานี้เน้นหน่อยเน้นหน่อย
เฮ้ย thank you thank you คุณลี thank you for 500 star bro thank you
The blue team leads with 30 seconds left.
มามามา
โอ้โหกูโดนรัว
ครับผมไปก่อนครับ
ๆเดี๋ยวกูมาแก้มือไอเบียร์เดี๋ยวกูมาแก้มือ
ขอบคุณมาด้วยนะครับขอบคุณดาว15ดวง
เฮ้ยไม่ดิถือว่าหายกันจาก15-5ที่มึงกดออกเกมอ่ะ
หนึ่ง
เอายัง
ก็บอกว่าเน็ตมันค้างพี่ไม่เชื่อผมเลยเหรอว่าเน็ตมันค้างฮัลโหล
มึงค้างที่ค้างนะกับกูนะกับโทนี่มึงที่มันอ้าง
Blue team victory.
เน็ตไม่ค่อยดีในทูอ่ะผมใช้ AS ไง
ส่งแผนที่มาแล้วแต่ยังไม่ได้ดูโอเคกี่โมง
เข้าห้องครับเข้าห้อง
ชุดด้วยนะพี่โค้ก
ได้ได้ได้